สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็ได้ มาทำเบรกดิสเบรก อ่าคลิกร้อยห้าสิบนะครับผมนี่นะก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ปั๊มสีแดงนะครับปั๊มแท้ปั๊มสีแดงนะครับ แล้วก็ จานนี่จะเป็นสีเทาๆนะ แล้วมันก็มีน้ำหนัก มีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักดี นะครับผม อันนี้ลองซื้อมาใช้นะครับ มันจะมีไม่กี่อันฮะอยู่ที่ร้านนะ อันนี้จานเป็นสีเทาแล้วก็รถเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ปั๊มบนนี่ก็จะเป็นของ อาร์ ซี บี นะครับ นี่ก็ข้างล่างเนี่ยผม เก็บหมดแล้วนะ เก็บ เสร็จหมดแล้วก็คือ ด้านล่างเนี่ยก็จะใช้สายแบบ สายเดิมเห็นนะ สายเดิมต่อสองท่อนนะครับ ด้านในก็อีกท่อนหนึ่งด้านนี้ก็ท่อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปั๊มเนี่ยเป็นของแท้นะครับ ผมของแท้นะ อ่าถ้าหากว่า ท่านใดไปโดน คนรอบข้างว่าเอ้ยมันเป็นไม่ใช่ของแท้อะไรเงี้ย ก็ให้เขาดูเลยนะครับ มันมีโลโก้อยู่นะ มันมีโลโก้อยู่ตามตามนี้แล้วก็จะมี สีแต้มอยู่นะสี คิว ซี เขาแต้มอยู่นะครับ แล้วมันจะเนียนกว่า มันจะเนียนกว่าปั๊มเทียมเยอะนะครับ แล้วก็หัวน็อตเนี่ยก็จะ เป็นแบบนี้แล้วก็จะมีซีลอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับผมนี่นะ นะนี่รถร้อยห้าสิบตัวนี้นะ เดี๋ยว มีเวลาไม่มากนะครับ ก็ถ่ายให้ดูสั้นๆนะนี่นะก็จะ เนี่ยปั๊มบนก็จะเป็นของอ่า Racing Boy แบบนี้นะครับ ผมก็ตัดแต่งได้ประมาณนี้นะ เอาแค่เข้ารูปได้นะครับ เพราะว่ามัน มันสูงนะครับผมยังไงก็ต้องตัดนะครับนะ แต่ว่าเบรกรถพี่ไม่อยู่เลยนะ บอกตรง เอ้ยเบรกข้างขวาเนี่ยไม่อยู่เลยนะกำไม่ได้เลย ไหลนะฮะไหลจะชนเขาอย่างเดียวเลยเนี่ย ขับมามันมีเบรกข้างเดียวเนาะ เดี๋ยวรถผมรอประกอบก่อนนะ เดี๋ยวรอดูตอนประกอบว่าจะเป็นยังไงนะนะคลิกร้อยห้าสิบตัวนี้นะ แต่เบรกเบรกพี่ข้างหน้าเขาก็สีแดงนะข้างหลังก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะ ด้านหน้านะด้านหน้า ในด้านหน้าเป็นสีแดงนะครับ น่าจะเชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบกัน อันนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ นี่นะมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับผมก็จะใส่สองเสาแต่ว่าเป็นเสาสามเหลี่ยมนะ อันนี้สามเหลี่ยมก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะก็จะเป็นเสาสามเหลี่ยมที่ เล็กลงเล็กลงกว่าตัวก่อนนิดนึงนะครับผม นี่เป็นขาสามเหลี่ยมตัวคันที่สามนะนี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใช้ปั๊มของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ หรือ อ่าตระกูลพวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับล้อหน้านะนี่นะฮะ แล้วก็จานเนี่ย จานเป็นสีเทานะครับกินยังไม่หมดนะก็เลยเป็นสีนี้นะครับ นะครับผมให้ดูอย่างนี้นะนี่ผมขัดหน่อยนึงนะครับคือเอาไปเชื่อมมานี่ก็ขัดหน่อยนึงนะ นี่แหละ ดูเดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน ด้านนี้นะ ไม่ฝืดนะครับไม่ฝืดด้วย นะ ตรงนะครับ ไม่ต้องห่วงแล้วก็ ด้านบนเนี่ยผ้าเบรกกินเต็มขอบจานนะครับเต็มขอบจานแล้วก็ ศูนย์ศูนย์เบรกเนี่ยตรงแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับถ้าหากว่ามันไม่กลมไม่ตรงเนี่ยเรา ทำให้ใหม่นะครับผมนี่นะ ศูนย์ศูนย์เบรกนะเวลาเรากำมันต้องอยู่นะครับแล้วก็จะต้องไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอะไรในตัวเบรกนะครับนี่นะ เนี่ยเป็นคลิกร้อยห้าสิบนะครับผม ก็จะขัด ขัดให้พี่เขาอย่างนี้นะอ่า ก็น่าจะพอได้นะใกล้ๆนะครับ อัน งานตัวนี้เป็นงาน standard ที่ร้านครับงาน standard ของที่ร้าน พี พี วิว นะครับผมนี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับราคาก็อยู่ราคา standard ที่ร้านนะ เอส ที ดี นั่นแหละนะฮะ standard อันนี้ก็เป็น ปั๊มไอ อาร์ ซี บี นะครับผมรู้สึกว่าใช้ปั๊ม อาร์ ซี บี แล้วรู้สึกว่าใช้ดีมากนะครับดีมากแล้วก็ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับแล้วก็มัน เบรกนี่หนึบหนึบมากนะครับ นะ แต่ว่ามันจะสูงขึ้นนิดหน่อยเราต้องตัดนะครับผมใส่กับรุ่นอะไรก็ช่างเราต้องตัด นะครับเพราะว่าปั๊มมันสูงนะครับแต่ว่ามันใช้ดีบอกเลยมันใช้ดีนะครับ นะ โอเคข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ท่อให้ดูก่อนว่ามัน ถ้าใส่ท่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือใส่ท่อเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ทรงนี้นะครับ นะ อ่า ท่อก็จะบังสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะเห็นเป็นปั๊มเบรกอยู่เป็นสีแดงๆนะครับนะ เนี่ยนะครับ อันนี้รถพี่เขามาจากไอ้แถวๆประชาอุทิศนะครับเนี่ยนะ เนี่ย มา อ่าตอนเช้าเลยนะครับแล้วก็เสร็จ ช่วงเย็นๆนี่แหละนะครับก็คือรีบทำให้นะครับนะ นะ สวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆคือตั้งแต่ข้างล่างเลยนะข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่จานมันโดนสีมันยังหลุดไม่หมดนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ จานสีเทาๆนะครับ สีเดียวกันกับรถเลยเนาะ นะ ท่อบังหมดเลยนะ อ่ะดูด้านข้างก่อน ท่อบังหมดเลยนะครับ อ่า นะครับ เห็นนะ นี่ผมฉีดน้ำล้างนะครับ นะ อ่าแหวนผมก็ใช้แหวนรอง สองสามตัวนะครับ ให้มันพ้นให้มันห่างจากไอ้นี่นะ มันจะโดนท่อเอานะครับ ดูตรงนี้บ้าง เนาะเห็นไหม ลื่นนะครับปื๊ดปื๊ดแน่นอนนะครับ ปื๊ดปื๊ดแน่นอน อ่าจานสีเทาสวยด้วยนะครับอันนี้สีเทานะ เนี่ย จานสีเทา ปั๊มแท้นะครับปั๊มแท้นะครับนี่นะ ก็ถ่ายให้ดูแบบนี้นะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมถ้าหากใครสนใจ เรื่องงานแปลงเบรกแปลงดิสเบรกก็ ทักทายมานะครับหรือว่าโทรมาเลยก็ได้นะครับผมโทรมาจะด่วนกว่านะ อันนี้คือปั๊มแท้เนี่ย ผมมั่นใจว่ามันต้องใช้ได้นาน และก็แสนนานนะครับผมผมถึงเลือกใช้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสายที่ ทดลองมาแล้วนะว่ามันใช้ได้ดีก็ใช้สายแบบนี้นะต่อไปนะสายแต่งจะไม่ได้เอามาใส่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคบ๊ายบายแล้วนะครับผม กดผิด